เซนครับ Official
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องราฟาเอลแล้วก็คุณเคียวยะคุงนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยพี่ปาก็จะมาเอาชีวิตรอดนะคะ ซึ่งเอาชีวิตรอดนี้นะคะจะไม่ธรรมดานะคะ ทุกคนซึ่งคือเราเนี่ยจะไปตามหาเจ้าถังน้ำนะคะ ที่จะช่วยเราเอาชีวิตรอดนั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะมีสรรพคุณหลากหลายมากมายเลยนะคะ ในเมื่อเราเนี่ยลงเข้าไปในถังน้ำในนั้นปุ๊บสมมติอะเรามีถังน้ำอะไรดีอะถังน้ำพวกถ่านละกันถังน้ำถ่านนะคุณเชียวยะสมมติเราลงถังน้ำถ่านใช่ไหมเราจะลงไปในน้ำปุ๊บเราก็จะได้ของสิ่งนั้นมาใช่แล้วมันก็จะ
ครับ
drop ด้วยแล้วก็จะได้ของ OP ด้วยเป็นไงอ้ายตกเฉยเลย
<laughs>
คุณเชียวยะเบรกไม่อยู่
แล้วขึ้นไง
ขึ้นไง
แล้วขึ้นไง
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะลาดตระเวนในหมู่บ้านนี้ให้สำเร็จเลยนะคะทุกคนเพื่อที่จะหาของเพื่อจะเอาชีวิตรอดต่อโอเคไปกันมาเราจะมาหาของกันนะคะ ซึ่งในหมู่บ้านเนี่ยมันก็จะต้องมีของอยู่แล้วนะคะวู้
ต้องมีกล่องเราจะปล้นวิลเลเจอร์
โอเคต้องได้แล้วต้องได้เหล็กมา4ก้อนแล้วโอเคขออนุญาตนะครับ
เรา ต้องใช้แร่กี่อันนะ
คืออย่างแรกเลยเราต้องทำถังน้ำก่อนคุณเชียวยะ
อ๋อ
โอเคแต่เราต้องหาของก่อนนะคะว่าในหมู่บ้านเนี่ยมันมีของอะไรที่สามารถที่จะทำแบบเอาชีวิตรอดต่อไปได้นะคุณเชียวยะ
อืม ไอ้ผมเจอ
เจอ
ประตู
คุณเชียวยะคุณเคยโดนกระทืบไหม
อ๋อ ขอบคุณครับ
<laughs> หลังนี้ล่ะไม่มีข้างบนล่ะตรงนั้นล่ะอยู่ไหน
คุณป้าผมเจอทางนี้
ไหน
กล่องกูต้องลุ้นกาชาระเบิดตู้ม
โอ้ยคุณเชียวยะเราเจอถังน้ำแล้วเจอ emerald ทั้งหมด4เม็ดแล้วก็มีมันฝรั่งแล้วก็มีขนมปังโอเคไหนขนมปัง
เฮ้ย ผมจะต้มผมจะไปแกะเล่น
<laughs> ไม่ใช่แล้วก็เอานี่ไป potato แบ่งคนละครึ่งแล้วก็น้องขอใส่นี้คุณยะเอานี่ไป <laughs> แล้วก็เอาอ่านมาไปทุกคนโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านี่เดี๋ยวมาดูกันว่าการ craft ถังน้ำมันจะเป็นยังไงปึ๊บปึ๊บเอ้า ปึ๊บอย่างนี้คุณยะแล้วเราก็เอาถังน้ำนะคะวางไว้ตรงกลางนะคะแล้วก็ตามด้วย emerald ล้อมรอบนั่นเองนะคะทั้งหมด4เมตรซึ่งเราโชคดีมากเลยนะคะที่อ้าวทำไมมันไม่เข้าออกมาเป็น4เมตรอ่ะเอ้า
เอ้า
ปกติเวลา craft ของมันจะต้องออกมาไม่ใช่หรอเมื่อกี้นะคะก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเราไปศึกษามาแล้วนะคะว่า emerald เนี่ยไม่สามารถ craft ได้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเอาไว้ถังเนี้ยเก็บไว้เป็นถัง emerald แล้วกันนะคะไว้เป็นแบบว่า เอามาแทนแล้วกันเพราะว่ามัน craft ไม่ได้นะคะโอเคเรามาดูถังนี้ดีกว่านะคะถังนี้นะคะก็จะเป็นเหล็กนั่นเองนะคะ อุ้ยแล้วได้ bucket iron มาแล้วคุณเคียะ
ไหน
นี
มันมีเหล็กอยู่ยัดอยู่ข้างใน
่ ใช่ไหมเห็นไหมคะทุกคนมันคือ bucket iron มาเราจะมาลองดูกันตรงนี้เลยปึ๊บ อ่ะ
ฮะ
ลองดิ คุณลองไป
ไปละ ไม่ได้เลยอุ้ย
ไม่เห็นได้เลยดู
โอ้โหโอ้
ทุกคน
โห มันได้โอ้มันได้เยอะมาก
เห็นไหมบอกแล้วโอ้โหเราฟาร์มเลยค่ะทุกคนอย่างแรกเลยนะคะเราจะต้อง
โอเคไป เอเคชั่วโมง
อู้ดูดิทุกคนเรามีสิทธิ์ได้ emerald ด้วยแล้วก็มีสิทธิ์ได้เพชรด้วยนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะทำถังน้ำเพชรนั่นเองนะทุกคนอู้รู้สึกว่าเราอยู่ในนี้นะเราโชคดีมาก
ผมอยากดำน้ำผมอยากดำน้ำไปละ
ฮะคุณ คุณให้เพชรมาหน่อยสิจะได้ทำเป็นถังน้ำ
นี่ นี่สองอันแล้ว
คือลองทดลองแล้วนะคะทุกคนก็คือเราไม่สามารถที่จะเก็บน้ำได้นะคะเพราะว่ามันเนี่ยจะหายไปเลยนั่นเองนะคะทุกคนก็ขออภัยด้วยโอเคต่อไปเราจะทำถังน้ำเพชรกันนะคะทุกคนแล้วเราก็จะ
นี่ จะทำเพชร
แล้วเราจะไปไหนดีอ่ะเราเตรียมตัวไป ไปขุด obsidian แล้วก็ไปนรกเลยดีกว่านะคะมันดูเร็วมากเลยนะคะทุกคนโอเค
ได้เลย มันรวดเร็วมันรวดเร็ว
คุณเคเราได้ถังน้ำไอ้นี่แล้วถังน้ำ diamond มาโอเคเดี๋ยวเราทำเลยอ่ะปุ๊บ1 2 3
ไหน ผมอยากรู้ว่าถ้าผสมกันมันจะเป็นไง
ไม่เอา
<laughs>
โอ้ยทุกคนเราได้เพชรเฮ้ย
เฮ้ยมัน obsidian ไม่ต้อง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะขอลองหน่อยขอลองตรงนี้หน่อย
ลองดูดิมันระดับของดี
เฮ้ย
วุ้ยมันจะตาย
ว้า
ปลาคือยา
ทุกคน
ยา
โอ้ my god
รวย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 
โอ้ my god เราได้ enchant อะไรมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนว้าว infinity โอเคเดี๋ยวไว้ครับเป็นธนู infinity นะคะทุกคนโหสุดยอดไปเลยอ่ะ
มาแล้วผมดำน้ำต่อ
เอ้ยเฮ้ยมานี่นะคุณเคียวยะ โอเคอะถ้างั้นเราไม่ต้องรอช้าแล้วเราทำประตู <laughs> Nether กันเลยดีกว่า
เดี๋ยวนะ
โอเคเราจะมาทำประตูตรงนี้เลยรอบนี้เราจะไม่ค่อยได้ตัดบ่อยนะคะเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้แล้วอะมันไม่จำเป็นต้องตัดเยอะแล้วค่ะตอนนี้โอเค
ผมได้เพชรเป็นสจักเลย
โอเคคุณยะคุณเตรียมตัวค้าเป็นชุดเกราะเลยนะคะ
ได้เลยผมจะรอเพชรก่อน
คุณอย่าลืมเอา obsidian มาให้ด้วยนะตอนนี้ obsidian ยังไม่ครบเลยอ่ะเข้าใจไหมมันต้องสูงอีกกว่านี้นิดนึงน่ะสิโอ้ขอบคุณมากเลยคุณเคียวยะต่อไปเราก็จะไปหาไฟแช็กแล้วคุณเคียวยะก็ไปหา
นี่
flint มาด้วยนะงานของคุณเยอะหน่อย <laughs> โอเคทุกคนเราทำการ
ได้เลย เดี๋ยวผมไปหาก่อนอุ้ย
ได้มาแล้วนะคะต่อไป เราทำอะไรดีอ่ะโอ้โหกล่องเดี๋ยวทุกคนนะคะเราต้องเตรียมเอาพวกกล่องมาหน่อยนะคะเพราะว่าของมันเยอะมากเลยนะคะว่าในการทำฟาร์มนั่นเองนะคนพวกสมุด enchant เนี่ยเราก็จะไว้ในนี้นั่นเองนะคะทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวขอเตรียมชุดเพชรหรือฟาร์มเพชรให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะคะทุกคนเพื่อที่ไม่เป็นการเสียเวลานั่นเองนะคะทุกคน
ผมได้ฟินแล้วผมได้ฟินแล้ว
ฟาร์มของก่อนละกัน วู้ โอ้ รู้สึกว่าเราฟาร์มอะไร
ปามปู
ทุกคนดูสิ แบบฟาร์มจนแบบดู <laughs> ทำจนทำโต๊ะ enchant ได้หมดแล้วทุกคน
ของแบบฟูจะจัด
ใช่แล้วค่ะทุกคนของฟูมากอู้แล้วดูเวลสิ คือแบบเราไม่ต้องง้อไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะ เข้าใจปะก็คือมัน drop อะไรมาแบบเยอะแยะเลยอ่ะ จนแบบ enchant ได้ easy เลยอ่ะทุกคนใช่ไหมถ้างั้นเราลงไปในเหมืองแล้วเราไปหาพวก lapis พวก redstone กันดีกว่านะคะทุกคน โอเค เราทำการขุดลงตรงไหนดีอ่ะ เราหาเหมืองตรงนี้เลยเนาะ โอเคไหมข้างล่างเลยดีกว่าเนาะคุณเคียวยะ
ได้เลย
โอเคเราจะขุดดิ่งลงไปเลยนะคะทุกคน
จัดไป
เห็นไหมทุกคนของฟูกันไปหมดเลยนะคะ <laughs> ตอนนี้เราพร้อมที่จะบวกกับมังกรหรือพวกอะไรต่างๆนานาแล้วนะคะ
ก็ มาดี
โอเค ถ้างั้นขอลงไปหาพวก redstone ก่อนแล้วกันนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ทำการลงมาในเหมืองแล้วนะคะ ตอนนี้หูดูดิทุกคนเห็นไหมตรงนี้เพชรเต็มไปหมดเลยนะคะ เห็นปะอุ้ยอันนี้เฮ้ยคุณเคียวยะลงมาเจอ
อู้
lapis เลย
เฮ้ยเราเป็นนี่ทองนี่ทอง
อู้
และนี่ในโซนผมเห็นอยู่แป๊บ
ทุกคนตอนนี้โหตอนนี้เยอะมาก
แบบลงมาได้หมดอ่ะได้หมดเลย
อุ้ยว้า
ว้าว
คุณเคียวยะ แล้ว redstone เราต้องหาใหม่
อ๋อเดี๋ยวผมเห็นอีกอันนึงนี่ตรงนี้
โอเคแต่เราต้องหาให้ครบ4อันนะคุณเคียวยะโอเค เราทำถังน้ำเหล็กไปแล้วนะคะต่อไปเราก็จะต้องไปหา lapis ได้แล้วนะคะต่อไปหาพวก coal แล้วกันนะคะเราจะให้ทุกคนดูนะคะว่าถังน้ำเนี่ยบล็อก coal เนี่ยมันพวกถังน้ำ coal หรือถังน้ำถ่านเนี่ยมันสามารถ drop อะไรได้บ้างนั่นเองนะคะคุณเคียวยะคุณเจออะไรบ้างไหม
ผมเจอเลสอะไรนะ
redstone
โตนใช่
โอเคมาต่อไปนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่า เราหาเจอแล้วเนาะพวกต่างๆนานาโอเคเดี๋ยวขุดไปข้างบนเฮ้ยทองอ่ะทอง
เยสเซอร์ นี่
ใช่ใช่อย่าลืมนะคะว่าเราต้องขุดทองไปด้วยยาฮูโอเคขุดทองเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาทองมา
จริงๆผมมีทองอยู่ในตัวอยู่แล้วนะ
เอาเหรอ
ใช่มันไปนั่งแล้วได้มา
อ๋อใช่ใช่คุณเคียคุณไปฟาร์มมาใช่ไหมล่ะ
ใช่
เราทำการ ตกตา
เออนะคุณตา
เราการขึ้นไปข้างบนกันเลยดีกว่านะคะไปกันโอเคนะคะเราก็ทำการขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะกล่องค้ามหายไปไหนแล้วอ่ะอ้าว
กล่องครับหาย
คุณเคียคุณทุบไป
ใช่แล้วผมกินกล่องครับไปแล้ว
มันไม่เห็นเลย คุณกินของกล่องค้าไปทำไม
มันน่ากินนะเนี่ย
อ้าวไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่กล่องคราฟสับสน <laughs> โอเคเราทำการคราฟเป็นถังน้ำแล้วกันนะคะทุกคนถังน้ำประมาณนี้แล้วกันโอเคประมาณสัก7ถังแล้วกันนะคะอ่ะ8ถังไป <laughs> โอเคแล้วก็มีอะไรอีกนะ คุณเคียเดี๋ยวคุณช่วยไปตักน้ำออกมาให้หน่อยได้ไหม
รับทราบ
โอเคนี่คุณอยู่ดิถังน้ำอยู่นี่นะเราก็จะทำการคราฟเป็นถังน้ำทองนั่นเองนะคะถังน้ำทองอยู่นี่โอเคนี่เป็นแบบนี้ไปเลยอ้าวทำไมทองไม่ติดอ่ะทุกคนตามจริงมันต้องคราฟถังน้ำทองได้ไม่ใช่หรอโอเคต่อไปเราคราฟเป็น
แต่ผมเก็บ
ทองเราข้ามไปแล้วกัน lapis แล้วกันนะคะว่ามันทำได้ไหม ถังน้ำ lapis นะคะปึ๊บเราได้มาแล้วค่ะ คุณเฮียเดี๋ยวคุณเตรียมพร้อมฟาร์มเลยนะ
ไหนไหน
lapis ไม่ใช่เราแค่อันนี้บล็อกเดียวก็พอนี่หว่าโอเคลงไปเลยเฮ้ย
อุ๊ยสวย มันได้อ๋อได้สมุดเหรอ
อ๋อมันได้พวกสมุดออกของ
ดี
enchant นั่นเองนะคะ แต่จริงๆเพชรมันมีอยู่แล้วเนาะ มันมีเยอะอยู่แล้วอะดูดิ
นี่ไง
ของ
ได้เยอะกว่าด้วย
เพชรมันเหนือกว่านะคะทุกคน <laughs> นี่ lapis มันก็จะ drop พวก lapis พวกสมุดต่างๆ นานานั่นเองนะคะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นredstone นะคะ redstone มีไหมคุณเฮียเอา redstone มาให้หน่อย
ในโซนนี่วับ
เฮ้ย stone นะคะเอา mending ทิ้งไปเลยไม่เอาละอ่าฮะโอเค มาทุกคนเรามาดูกันนะคะปึ๊บ
เคว้งระเบิดไปแล้วผี
redstone อ้าว redstone drop ไม่ได้ทุกคนก็ขออภัยด้วยนะ มันไม่ออกอ่ะ
โดนยา
โอเคถ้างั้นเอาถังน้ำมานี่เลยดีกว่า เพราะว่าเราได้ของครบแล้วอ่ะ คือมัน craft ออกมาไม่ได้นะคะ บางชิ้นนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะเคยเดี๋ยวทำการเอาถังน้ำออกมาให้หมดเลยดีกว่า นี่ทุกคน ก็ทำการเสกมาเลยนะคะ เพราะว่าบางถังเนี่ยมันไม่สามารถไอ้นี่ได้นะคะ ทุกคนมันไม่สามารถเอาไปมันไม่สามารถเสกได้นั่นเองนะคะ ต้องเสกมาเองนะคะ ทุกคนมาโอเค มาเรามาดูถังน้ำนี้กันนะคะ อันนี้มันก็จะ drop จำพวกของพวก furnace นั่นเองนะคะ พวกถังพวกน้ำอะไรนะ น้ำถ่าน
น้ำถ่าน
ก็ประมาณนี้นั่นเองนะคะก็จะ drop พวก furnace พวกนี้มานะคะทุกคนใช่
เตาเผา เหมือนพิทักษ์ครับ
เตาเผาแบบนี้เลย แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นemerald นะคะ emerald เนี่ยมันก็จะ drop จำพวกอะไรอะเฮ้ย คุณฮิวยะ
ฮะ
คือเราลงถังน้ำอ่ะเรื่อยๆอ่ะมันจะทำการ enchant เว้ยอันเนี้ยรู้สึกว่าจะเป็นถังนี้มั้งมันจะทำการ
โอเค
enchant ของให้เราเลยนะคะ ทุกคนเพิ่งรู้ทุกคนใช่ใช่ใช่เฮ้ยมัน
ได้เหรอ อู้
enchant ให้เองเลยค่ะตอนนี้ธนูพี่ปากำลังแบบครบแล้วนะคือพร้อมตีอ่ะพร้อมบวกโอเคทุกคนถังน้ำนี้มันมีประโยชน์ตรงที่มันแบบมันให้สมุดแบบ X อ่ะก็คือมันแรงกว่า sharp 4แน่นอนอ่ะแรงกว่าไอ้นี่แน่นอนอ่ะโหทุกคนโคตรโกงต่อไปนะคะก็จะไอ้นี้ก็จะ drop จำพวกโทเทมนั่นเองนะคะแล้วก็ถังลาวานะคะของที่สามารถใช้ให้เป็นประโยชน์ได้นั่นเองนะคะทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นปะมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน
โห
โหมันมี drop พวกไข่ด้วยนะ
มันมียาด้วยเก็บขโมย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 
มียาด้วยเหรอ โอเครู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากมี
มี speed
flint ด้วยนะคะทุกคนโอเค
and the flash
เรียบร้อยต่อไปนะคะพวกredstone นะคะเรามาดู redstone กันดีกว่า redstone เป็นยังไง
อุ้ยธนู
เฮ้ย <laughs> ธนูทองทุกคน
ดูขโมยขโมย ยิงดิแว่งเอ้ายิงได้แค่นั้นเดียวมันไม่เห็น
รู้สึกว่าอันนี้มันมีประโยชน์นะคะเพราะเรามีธนูอยู่แล้วนะเราต้องการลูกธนูเพิ่มอ่ะ ลูกธนูเพิ่มไหนนะเอานี่ลูกธนูพิษ แล้วก็มีโอ้โห เราตอนนี้มังกรกลายเป็นข้าวเหนียวแน่ๆถ้าเราโดนถ้าเรายิงอ่ะ
โดน
โอเคต่อไปเรา ลงไปในน้ำทองกันดีกว่านะคะน้ำทองเนี่ยมันก็จะ drop จำพวกอะไรเฮ้ยถ้างั้นเราก็ฟาร์มทองตรงนี้แล้วเราก็ไปเอา
ผมฟาร์มลูกธนูรอ
Eye of Ender ในนรกได้เลยสิใช่ไหม
อ่าฮะ
ถือว่างานง่ายเลยนะคะ easy เลยนะคะโอเคถ้างั้นขอฟาร์มเหล็กฟาร์มทองให้ครบเลยแล้วกันเนาะจะได้
งั้นผมจุดประตูรอ
เลยคุณเปิดประตูรออะไร
ไฟไหม้เอา
เอาคุณ
จุดโดนไม่โดนตัวเอง
<laughs> โอเคถ้างั้นฟาร์มทองก่อนแล้วกันนะคะทุกคนก็ทำการอันนี้เลยนะคะคือเราไม่ต้องอะไรละเรารีบฟาร์มเอา Eye of Ender ไปหา Stronghold แล้วก็ไปกำจัดเจ้ามังกรกันเลยดีกว่านะคะโอเค ไปเลยดีกว่าเฮ้ย drop อันนี้มาแล้วเฮ้ยแต่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการมาค่ะก็คือเราหา Stronghold มาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ทำการเปิดตูมังกรไปตีมังกรกันเลยดีกว่านะคะ
ไปเลย
ปึ๊บปึ๊บ
เอา
<laughs> คุณ
ร้อน
ไปไหน
เอา
คุณทีมาคุณทีพีมานะคุณทีพีมาเร็วทีพีมาตอนนี้เดี๋ยวขอทำการ spawn point ไว้ก่อนแล้วกันนะคะเผื่อตายแล้วจะได้กระโดดลงหลุมนี้เลยโอเคไปปุ๊บ เรามาแล้วนะคะ ต่อไปเราทำการต่อไปหาเจ้ามังกรเลยดีกว่า
ว้าว ไป
ปึ๊บคุณเฮียคุณช่วยต่อหน่อยคุณต่อไวกว่า
ถ้าผมลวกก็นั่นแหละ
คุณขยะ คุณต่อน่ากลัวมากโอเคเราทำการยิงเจ้าคริสตัลเลยนี่แน่
มึงนะผมอยากเห็นมังกรผมอยากเห็นมังกร
เฮ้ยแต่ทำไม Enderman ไม่มีเลยล่ะโอเคไม่เป็นไรนะคะ เจ้ามังกรโอเคเดี๋ยว
เฮ้ย เอ้า
น้องทำการยิงไอ้นี่ข้างบนแล้วกันนะคุณเคียวยะ
เดี๋ยวผมยิงด้วยวิ่ง
โอเค คริสตัลจงหล่นจงหล่นคุณเคียวยะฝากปีนไอ้นี่ไปด้วยนะ
ฮะ
ฝากปีนขึ้นไปข้างบนด้วยไอ้ตรงที่มันเป็นกรงอ่ะคุณเคียวยะเรารีบจัดการยานี่แน่ฉันทำลายแล้วยานะอึ๊บ
ทราบ นะผมต้องขุดบล็อก
ปึ๊บ <laughs> อึ๊บนี่แน่คุณแค่เอาบล็อกนี้ไหม
ไหน
เนี่ยเขา cobblestone ตอนนี่เอาไป
โอเค
โอเคแล้วก็ยิงไปโดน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 ส
ต่
ิ
อ
โดนโอเคโดนแล้วต่อไปเหลือที่มันเป็นกรงอย่างเดียวแล้วล่ะทุกคนมา โอ้ยเจ้ามังกรช้าก่อนอย่าพึ่ง
แบม
ฉันยังไม่ได้ทำร้ายนายเลยนะ
โอ้เหลือกรงตรงโอ้เหลือตรงนู้นอันหนึ่ง
โอ้ตรงนู้นเหรอโอเคข้างบนเลยนะคะทุกคนมันจะโดนไหมน่ะ
วิ่ แตกแล้ว
แตกแล้วเนาะ
เหลือ
นี่ลงมาลงมากุยะคุณเห็นจิ้งเหลนป่าไหม
จิ้งเหลนมีปีก
โอเค นี่แน่นี่แน่ตายตาย
ดาบแบบโหของเรา
โหดดาบฉันมันช่างโหดเหี้ยมจริงๆเลยนี่แน่ลงมาแป๊บเดียวเลือดครึ่งหลอดเลยใช่ไหมล่ะตกใจสิตกใจละสิโอเค
หนีไปไหน
ยิงธนูทุกคนยิงไป ยิงไป
มีทะลุได้ไงมันเข้าไปได้ไง
ยิงไป ยิงไป
ไอ้โกงหลบทะลุ
กองไป นี่แน่ โดน อ้าย ยิงไม่แม่นเลยทุกคนยิงธนูไม่แม่นเลย ลงมาแล้ว ลงเตรียมลงมันเตรียมลงแล้วมันเตรียมปล่อยกินปากทุกคนมันเตรียมปล่อยกินปาก
โอเค
<laughs> โอเคทุกคนตีตี
เห็นว่ะ อุ้ยหมุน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 
ตี ตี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 
เอ
เย้ ทำการเราทำการฆ่ามังกรได้แล้วนะคะทุกคน
เย
โอ้
้
โห easy มากเลยนะคะเกมนี้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะชอบไหมคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องราฟาเอลแล้วก็คุณเคียวยะคุงกันด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปลุ้นกันว่าคลิปอะไรไปกันบ๊ายบายค่ะ